แสนร้ายพ่ายรักโดยจันฉายตอนที่สิบสี่ รถคันหรูแล่นด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอ แต่มันต่างจากจิตใจของคนที่กำลังขับโดยสิ้นเชิง ขณะที่ขับรถอยู่ อัคนีหวนคิดไปถึงว่า หากไม่เกิดเรื่องบ้าๆขึ้นมาเมื่อเช้านี้ เวลานี้เขาคงได้ไปฮันนีมูนอันแสนหวาน เหมือนอย่างที่ได้คิดเอาไว้ และลั่นวาจาไว้กับบิดาและมารดาแล้ว แต่ทันทีที่ความตั้งใจแรกหายไป อัคนีได้เลือกที่จะหาอีกสิ่งหนึ่งมาทดแทน ในเมื่อผู้หญิงที่เขาเลือกใช้ชีวิตด้วยทำกับเขาได้อย่างแสบสัน คนอย่างเขาที่ไม่เคยถูกใครหักหน้าแบบนี้มาก่อน ก็คงต้องสั่งสอนให้เด็กดื้อปากร้ายคนนี้ได้หลาบจำ อัคนีแปลกใจตัวเองอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน ว่าคนที่เกลียดการหักหลังเป็นที่สุดอย่างเขานั้น ทำไมไม่ปล่อยมือจากแสงฉาย แต่เขากลับเลือกที่จะพาเธอมาแก้แค้นอย่างนั้นหรอ โดยพามาที่สถานที่ห่างไกล จากผู้คนเพียงเพราะไม่ต้องการให้ผู้ชายหน้าไหนย่างเข้าใกล้ หรือแม้แต่เฉียดเข้าใกล้ผู้หญิงคนนี้ของเขาได้อีก แบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาแค้นสิ อย่าบอกนะว่าเขากำลังหวงเธออยู่ ไม่นานอัคนีหักพวงมาลัยเลี้ยวไปตามถนนสายเล็กๆ ที่แยกออกจากถนนสายเมนหลักไปตามทางที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดี มาตั้งแต่ไหนแต่ไร สองข้างทางของถนนสายเล็กแห่งนี้ มีบ้านเรือนหลังเล็กๆ เรียงรายอยู่เป็นแถวอย่างเป็นระเบียบ เพราะถูกสร้าง จากการวางระบบที่ดี เป็นชุมชนเล็กๆ ที่น่าอยู่มาก เห็นได้ถึงความอบอุ่น มีร้านขายของตามแบบฉบับของชาวชนบททั่วไป เขาขับเลยเข้าไปจนสุดทางของถนน จนกระทั่งถึงบ้านหลังสุดท้าย ที่อยู่ในสุดของส่วนบริเวณที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอย่างมิดชิด มากพอที่จะลับตาคนภายนอกที่ผ่านสัญจรไปมาได้พอสมควร ก่อนเข้าพื้นที่แห่งนี้ที่เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ ก็มีป้ายไม้เขียนข้อความไว้อย่างชัดเจนว่า บ้านไร่เมธากุลเด่นชัด ชายหนุ่มเลี้ยวรถไปตามเส้นทางเพื่อมุ่งสู่บ้านไร่แห่งนี้ อัคนีตั้งใจพาแสงฉายมาอยู่ที่นี่สักระยะ เป็นบ้านที่เขาตั้งใจสร้างไว้สำหรับพักผ่อนยามเหนื่อยล้าจากการทำงานและสังคมเมืองที่วุ่นวาย เวลาที่เขาต้องการพักผ่อนหรือมีความเครียดมากๆ แม้กระทั่งเวลาที่มีปัญหาอะไรที่เขาต้องตัดสินใจ เขาก็มักจะพาตัวเองพร้อมรถคู่ใจมาค้างที่นี่อยู่บ่อยๆครั้ง ละ สามถึงสี่ วัน แต่ครั้งนี้เขาตั้งใจจะนำตัวเองมาพักพร้อมกับปัญหาหัวใจของเขา ไม่สิ เขาไม่น่าจะพูดคำนี้ เขาน่าจะมาขังหัวใจของเขาเอาไว้ณที่แห่งนี้ ตัวเขาเองไม่แน่ใจว่ามันเป็นบทพิสูจน์หรือบทลงโทษกันแน่ เพราะที่นี่ไม่มีความสะดวกสบาย ไม่มีความหรูหรา ไม่มีอาหารแสนเลิศรส หรือแม้กระทั่งสิ่งประทินโฉมใดๆสำหรับผู้หญิงที่รักสวยรักงามอย่างแสงฉายได้เลย เขาจะดูซิว่ายายตัวร้ายของเขาจะทนอยู่กับสภาพแบบนี้ได้นานแค่ไหน ทันทีที่รถหรูจอดสนิท แสงฉายที่นั่งเงียบมาตลอดทาง จึงเปิดประตูก้าวลงจากรถอย่างรวดเร็ว เนื่องจากเป็นเวลาเริ่มเย็น ทำให้อากาศบริเวณนี้ มีความเย็นมากขึ้น หญิงสาวถึงกับเดินห่อไหล่ ดวงตาคู่งาม กวาดสายตามองไปรอบๆ เพราะมันเป็นสถานที่ที่เธอนั้นไม่คุ้นเคยเลยในชีวิต เธอเห็นภูเขาสูง สีเขียว ปกคลุมไปด้วยแมกไม้ล้อมรอบไปทั่ว เธอเห็นแมกไม้น้อยใหญ่เหล่านี้ เสมือนดั่งตัวเอง ยืนอยู่ท่ามกลางหุบเขาใหญ่ก็ไม่ปาน หญิงสาวมองไปข้างหน้า เธอเห็นว่ามีบ้านหลังใหญ่ น่าร่มรื่นมาก ไม่สิ พื้นที่แบบนี้มีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้ มันควรจะเรียกว่าคฤหาสน์ขนาดย่อมได้เลยทีเดียว แสงฉายมองอย่างสนใจ เพราะมันเป็นบ้านไม้ที่ทาด้วยสีขาวสะอาดตา สร้างจากอิฐผสมไม้ ดูคล้ายกับว่าถูกสร้างให้เข้ากับบรรยากาศชนบท แต่เป็นสไตล์คันทรีทางฝั่งยุโรป หน้าบ้านมีเฉลียงยืดออกมากว้างขวาง ถัดออกไปปลูกต้นไม้หลากหลายพันธุ์ เท่าที่สายตาเธอมองเห็น มีไม้เลื้อยที่ออกดอกหลากหลายสี ให้ความสดใสและส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ทั่วบริเวณรอบๆบ้าน อีกทั้งไม้ดอกและไม้ใบที่ให้สีสันแตกต่างกัน เธอดูคร่าวๆแล้ว บริเวณนี้น่าจะมีพื้นที่อย่างต่ำ สี่สิบหรือห้าสิบไร่เห็นจะได้ คนที่คุ้นเคยอยู่แต่สังคมเมือง ไม่เคยได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติอย่างนี้ แสงฉายได้แต่ตื่นตะลึงไปกับแปลงดอกไม้นานาพันธุ์ ที่อยู่บริเวณด้านข้างของบ้าน โดยเฉพาะกุหลาบดอกโตๆหลากสีสร้างแรงดึงดูดให้กับเธอเป็นอย่างมาก เธอตื่นตาตื่นใจจนลืมไปเสียสนิท ว่าก่อนออกเดินทางมานั้น เธอมากับคนใจร้าย ไม่ใช่ใครหรอกสามีของเธอเอง คุณอัคนีเสียงเรียกชื่อที่บ่งบอกได้ถึงความ ตระหนกและคนดีใจดังขึ้น ก่อนจะตามมาด้วยร่างของสตรีสูงวัยกับชายสูงวัยอีกหนึ่งคน สวัสดีครับป้าจัน สวัสดีครับลุงอิน ชายหนุ่มเอ่ยทักทายผู้ดูแลบ้านให้กับเขาอย่างคนคุ้นเคยและสนิทสนม คุณหนูจะมาทำไมไม่บอกกับผมก่อนล่ะครับ พวกเราจะได้จัดเตรียมห้องหับเอาไว้ล่วงหน้า ไม่เป็นไรหรอกครับลุงอิน ผมน่ะไม่ตั้งใจจะมาตั้งแต่แรก ปากพูดแต่สายตามองไปยังหญิงสาว เผอิญผมมีปัญหานิดหน่อยก็เลยคิดว่าจะมาอยู่ที่นี่สักระยะหนึ่ง แล้วคุณเพลิงจะอยู่สักกี่คืนคะ มาครั้งเนี้ย ป้าจะได้ให้เด็กในไร่ไปเตรียมหาซื้อของมาไว้ให้คุณนะคะ ป้าจันมองหญิงสาวข้างกายชายหนุ่ม ซึ่งพอจะเดาได้ว่าเขาคงเป็นภรรยาคนสวย ที่บรรดาหนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับลงข่าวเรื่องการแต่งงาน กับคุณเพลิง ไม่มีกำหนดครับป้า ชายหนุ่มตอบด้วยสีหน้าราบเรียบ จนคนฟังรวมถึงหญิงสาวถึงกับอุทาน และทำท่าตกใจ แต่เขากลับไม่คิดจะสนใจ ในอาการที่หญิงสาวแสดงออกนั้น อัคนีจูงหญิงสาวแบบกึ่งลากกึ่งจูง เธอเดินดุ่มๆเข้าไปในบ้านของเขา ไม่วายหันมาบอกกับคนดูแลทั้งสองว่า ให้กำชับเด็กๆในไร่ว่าห้ามมายุ่งวุ่นวายที่บ้านใหญ่แห่งนี้ ในช่วงที่เขาอยู่เป็นอันขาด รวมทั้งไม่ต้องบอกด้วยว่าเขามาอยู่ที่นี่กับภรรยา หากเขาต้องการอะไรจะแจ้งไปทางลุงอินกับป้าจัน จากการบอกกล่าวทำให้สองผู้เฒ่าเกิดความงุนงงสงสัยไม่ใช่น้อย แต่ทั้งลุงและป้าก็พยักหน้ารับกับสิ่งที่ได้ยิน แล้วก็หันหลังเดินกลับออกไป อัคนีจึงพาหญิงสาวเข้าไปในบ้านหลังงามทันที ตามแรงจับจูงที่ไม่ได้เบาเช่นเดิม หญิงสาวร้องโอดโอยไปตามแรงกระชากของชายหนุ่มที่เดินไวๆ เขาเดินผ่านห้องรับแขกที่แสนสวยงาม เขาพาเธอขึ้นไปตามบันไดจนกระทั่งหยุดยืนที่หน้าห้องนอนใหญ่ มือข้างที่เป็นอิสระผลักประตูอย่างแรง ก่อนจะเหวี่ยงร่างเล็กๆเข้าไปในห้องทันที พี่เพิงเป็นบ้าอะไรไปเนี่ย แสงฉายตะโกนออกมาด้วยความเหลืออด พลางจับข้อมือตัวเองด้วยความเจ็บ ฉันอยากจะรู้เหมือนกัน ผู้หญิงอย่างเธอที่มีความล่านแล้วก็จมไม่ลง ถ้าต้องมาอยู่ในที่แบบนี้ ไม่มีคนคอยรับใช้ เธอจะอยู่ได้ไหม แสงฉายมองชายหนุ่มคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสามีของเธอ ในความคิดมีแต่ความสับสน อัคนีเดินไปหยุดอยู่ที่เคาน์เตอร์ไม้ ร่างสูงใหญ่ยืนมองชั้นที่วางน้ำสีอำพันแต่ละขวดที่ตั้งเรียงราย แล้วชั่งใจอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหยิบเครื่องดื่มที่วางอยู่บนชั้นสุดมารินใส่แก้ว เพื่อดับความกระหายความร้อนรุ่มในใจของตัวเอง เขาดื่มได้อยู่อึกสองอึก จึงพาตัวเองเดินกลับเข้ามาใกล้ๆหญิงสาว ที่ตอนนี้นั่งห้อยขาอยู่ที่ขอบเตียง แสงฉายมองการกระทำของชายหนุ่มแบบตาไม่กระพริบ และไม่กล้าขยับตัวเองมากนัก เธอเริ่มกลัวจากการกระทำของเขา กลิ่นแอลกอฮอล์แบบเนี้ยคุ้นบ้างไหม เขายื่นแก้วไปที่หน้าของเธอ และนำกลับมาดื่มลงคออีกครั้ง ในอาการดื่มรวดเดียวหมดแก้ว ในความคิดของเขาตอนนี้ มีแต่ภาพหญิงสาวคนเดียวที่ทำให้เขารักหลงไหล อย่างมัวเมา เมามาอยู่กับชายแปลกหน้าเต็มไปหมด ความสับสนและคนไม่เข้าใจ มันทำให้หัวใจของเขาเจ็บแปลบ ราวกับถูกเข็มเป็นพันเล่มทิ่มแทงอย่างบอกไม่ถูก ในยามที่เขานึกถึงเสียงของชายแปลกหน้าที่โทรเข้ามาหาหญิงสาว เขายังจำเสียงนั้นได้ไม่ลืม และไม่ต้องจินตนาการเป็นอื่นไปได้เลย ว่าสองคนนั้นทำอะไรต่อมีอะไรกันไปถึงไหน ถึงได้กล้าพูดจาลมเลีย คนที่เป็นเมียเขาได้ขนาดนั้น อัคนีกรอกของเหลวผ่านลำคอแก้วแล้วแก้วเล่าอย่างคิดไม่ตก ดวงตาสีเข้มเครียดแข็งขึ้น ทุกครั้งที่มองไปยังตัวต้นเหตุ ที่ทำให้เขาเจ็บร้าวลึกอยู่ในตอนนี้ เขาจึงเดินไปหาหญิงสาว แล้วยื่นเหล้าของเขาไปให้เธอ ดื่มมันเข้าไป ดื่มมันให้เหมือนกับที่เธอดื่มกับไอ้ผู้ชายคนนั้น แสงฉายไม่กล้าที่จะต่อล้อต่อเถียงกับชายหนุ่มในขณะนี้ เพราะเริ่มรู้แล้วว่าเขากำลังเมา ดวงตาคู่สวยเริ่มสั่นระลิก ขอบตาร้อนเผาเริ่มมีน้ำคลออยู่ในเบ้าตา มองแก้วเหล้าในมือของชายหนุ่ม เธออยากจะกรี๊ดใส่หน้าเขาออกมาดังๆ ให้สมกับความเสียใจและความคิดน้อยใจของเธอ ผสมกับความไม่ระวังตัวจากเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นกับเธอ ถึงแม้ว่าเธอจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดอยู่ในใจก็ตาม มันเป็นแผนการของพี่สาวตัวร้าย จนสร้างปัญหาให้กับเธอยิ่งใหญ่อยู่ในขณะนี้ ถ้าเธอไม่ไปทำอะไรในคืนวันนั้น เรื่องต่างๆก็คงไม่เกิดขึ้น เหมือนที่มันเกิดอยู่ในตอนนี้ ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ผู้ชายคนที่เธอรัก เขาไม่แม้แต่จะเชื่อคำพูดของเธอเลยว่า เธอไม่ได้ไปทำเรื่องเลวทราม อย่างที่เขาคิด นั้นกับผู้ชายคนอื่น นอกจากเขาคนเดียวเท่านั้นที่เธอมีอะไรด้วย ดื่มสิแสง ทำไมไม่ดื่มมันเข้าไปฮะ เพลง แก้วแตกกระจายด้วยแรงโทสะของชายหนุ่ม เพราะเธอไม่ยอมทำตามที่เขาต้องการ แต่กลับนิ่งเฉย เหมือนกับว่าท้าทายเขาอย่างไรอย่างนั้น ในขณะในความคิดของเขาอยากให้เธอพูดมันออกมา หรือว่าโกหกอะไรก็ได้ที่บอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นไม่จริง แต่ตอนนี้สิ่งที่เธอทำใส่เขาคือความเงียบ เธอเอาแต่เงียบแบบนี้ หมายความว่าไงฮะแสงฉาย สรุปว่าเธอไปมีอะไรกับไอ้นั่นมันจริงแล้วใช่ไหม บอกให้มาสิ ร่างสูงเขย่าคนตัวบางอย่างแรง จนหญิงสาวตะโกนออกมาด้วยความคับแค้นอย่างที่สุด เพราะเธอเหนื่อยที่จะพูด ใช่ พอใจหรือยังล่ะ กับคำตอบที่อยากจะได้น่ะ พี่เพอพอใจแล้วใช่ไหมคะ ที่อยากจะได้ยินแสงพูดแบบนี้ หญิงสาวตัดสินใจ พูดออกไปแบบนั้นเพื่อประชดเขา ในเมื่อก่อนหน้านี้ เธอพูดอะไรไปเขาก็ไม่คิดที่จะฟัง และไม่คิดที่จะเชื่อเธอเลย แล้วมันจึงประโยชน์อะไร ถ้าเธอยังคิดที่จะพูดความจริง แต่เขากลับไม่เชื่อ หญิงสาวคูกายลงด้วยความเจ็บปวด กับข้อกล่าวหาที่เขายื่นมาให้ เธอหมดความอดทนแล้ว ก็สะอื้นจนตัวสั่น พูดแบบนี้แล้วพอจะหรือยังคะ แสงมันเลว แสงมันแพทยา แสงเป็นผู้หญิงที่จมไม่ลง พี่เพอมีอะไรจะด่าแสงเพิ่มอีกไหมคะ พูดออกมาให้หมด แล้วต่อไปเราก็ยังไม่ทันสิ้นคำพูดของหญิงสาว ชายหนุ่มเลือกที่จะคว้าตัวหญิงสาวเข้ามาจูบอย่างดุดัน จนหญิงสาวตั้งตัวไม่ทัน ริมฝีปากบาง ถูกบดขยี้ด้วยแรงโทสะอย่างรุนแรง จนตอนนี้ปากของเธอบวมเจิด หากแต่ว่าหญิงสาวเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ใคร และมีความดื้อดึงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แสงฉายจึงกัดริมฝีปากของเขาเข้า จนเขาต้องผลักออกด้วยความเจ็บ ชายหนุ่มสะบัดออกมาก่อนที่จะยกมือขึ้นเช็ดเลือดที่มุมปาก อย่ามาทำไปเล่นตัวกับฉันหน่อยเลยแสงฉาย ชายหนุ่มผลักร่างหญิงสาวลงไปยังเตียงนุ่มก่อนจะทาบทับลงไปอย่างรวดเร็วและไม่อ่อนโยน ดวงตาคู่สวยฉายแววความโกรธปนกับความหวาดกลัวชายหนุ่มยามเมื่อต้องสบตาเขาในตอนนี้ ที่เต็มไปด้วยแรงอารมณ์ อัคนีไม่ต่างไปจากซาตานร้าย หรือไฟร้ายที่พร้อมจะแผดเผาเธอให้มอดไหม้ในตอนนี้ ฉันจะบอกอะไรเธอไว้อย่างหนึ่งนะแสงฉาย เธอน่ะไม่มีวันจะได้กลับไปเสพสุขกับมันได้อีกเป็นครั้งที่สองแน่ ชายหนุ่มเคลื่อนจมูกไปคอเคลียซอกคอขาวผ่องอย่างช้าๆด้วยความหลงไหลและผสมกับความโกรธเมื่อนึกถึงชายอื่นที่ได้เชยชมความงดงามจากเรือนร่างที่เป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียว นอกจากจะเป็นซาตานแล้วยังเลวทั้งการกระทำอีก แสงฉายกัดฟันพูดออกมาเบาๆเพื่อหวังให้อัคนีได้ยินเต็มสองหูอย่างชัดๆอัคนีต้องชะงักการกระทำก่อนจะมองหญิงสาวด้วยสายตาที่ทำให้หญิงสาวถึงกับเย็นเยือกไปทั่วทั้งร่าง ฟังให้ชัดๆนะว่าต่อไปนี้เธอจะเป็นแค่นางบำเรอของฉันจนกว่าฉันจะเบื่อ สิ้นคำอัคนีกระชากชุดสวยที่เธอใส่อย่างไม่ใส่ใจอะไรเลยจนหญิงสาวกรีดร้องกับการกระทำด้วยความตกใจเพราะมันทั้งแสนป่าเถื่อนในความคิดของเธออย่างที่เธอไม่เคยได้สัมผัสจากเขามาก่อน ดวงตาหญิงสาวมีแต่น้ำตาร่วงหล่นลงเปียกหมอนกับความเจ็บปวด โดยที่เจ้าของความเจ็บปวดนั้นไม่สนใจและไม่สามารถกลั้นมันไว้ได้เช่นกัน แสงฉายกัดฟันตัวเองเมื่อคนตัวโตที่จมอยู่กับพวกนิทานอนกอดกระชับร่างเปลือยของเธออย่างแนบแน่นชิดอกแกร่งอยู่ตอนนี้ ความอบอุ่นที่ได้รับนั้นหญิงสาวไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันมาจากคนคนเดียวกันที่เพิ่งใช้กำลังข่มเหงเธอหญิงสาวรู้สึกเจ็บจี๊ดที่หัวใจ ราวกับโดนมีดอันแหลมคมนั้น ทั้งทิ่มแทงแล้วก็กรีดหัวใจของเธอเขาน่าจะฆ่าเธอให้ตายไปเสียยังจะดีกว่า ที่จะทรมานทั้งหัวใจและร่างกายของเธออยู่แบบนี้ ทำไมนะทำไมตัวเธอถึงจะต้องมาเจอกับเรื่องแบบนี้ และคนที่เธอรักคือคนใจร้ายที่นั่งอยู่ในหัวใจของเธอ ที่เธอรักเขาอย่างสุดหัวใจ หญิงสาวคิดแล้วก็ปล่อยให้น้ำตาไหลไปเรื่อยๆ หญิงสาวถามตัวเองว่าทำไมเธอจึงต้องรักผู้ชายที่มีความโหดร้ายแบบนี้ด้วย ทำไมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงไม่ใจดีกับเธอบ้าง ทำไมต้องพิสูจน์เธอด้วยความเจ็บปวดเช่นนี้ หญิงสาวได้แต่สะอึกสะอื้นกับความคิดของตัวเอง อยู่ในอ้อมแขนอันแข็งแกร่งของผู้ชายที่เธอรัก และเป็นคนเดียวที่เธอเกลียดได้เช่นกัน ในตอนนี้หัวใจของหญิงสาวมันมีแต่ความร้าวรานเจ็บปวด เมื่อนึกถึง ได้ว่าตอนนี้ และต่อไปนี้ เขาจะไม่มีวันที่จะมอบความรักที่แท้จริงให้กับเธออีกต่อไปแล้ว นอกเสียจากคำว่านำบำเลอสำหรับเธอที่ต้องรอวันที่เขาจะเบื่อ แล้วก็ทิ้งเธอไป ความกลัวในสิ่งที่ตัวเองคิดมันมีมาก เสียจนหญิงสาว ถามตัวเองในใจว่า เธอจะทำอย่างไรกับชีวิตของตัวเองดี ความอ่อนล้าจากการร้องไห้ และความอ่อนเพลียทำให้เธอผล็อยหลับไปอย่างลืมตัว จบตอนที่ สิบสี่ ค่ะ รอติดตามตอนต่อไปนะคะ มาเอาใจช่วยแสงฉายกันค่ะว่าจะทำยังไงต่อไป หลังจากนี้ แล้วพระเอกของเราจะเข้าใจกับนางเอกได้เมื่อไหร่ จะได้รู้ความจริงเมื่อไหร่ รอติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ